วันนี้มาดูเหรียญรุ่นแรกนะครับบล็อกสองนะครับ ใครมีแบบนี้นะครับ สภาพประมาณนี้นะ ผมยินดีรับเช่าที่ สามพัน บาทนะครับ แต่ถ้าสวยนะครับ จมูกไม่แตะเลยนะครับ รมดำเต็มนะครับ รับเช่าอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ ใครมีสามารถส่งมาขายได้นะครับ เหรียญหลวงปู่เหรียญรุ่นแรกนะครับ อันนี้เป็นบล็อกสองนะครับ อ่านะครับ ถ้าสวยๆ จมูกเต็ม รมดำเต็ม รับเช่าที่ สี่พัน นะครับ แต่ถ้าสภาพนี้นะครับ รับเช่าที่ สามพัน บาทนะครับ ใครมีสามารถส่งมาได้นะครับ สำหรับเหรียญหลวงปู่เหรียญรุ่นแรกบล็อกสองนะครับ อ่า นะครับ ดูครับที่เหรียญเนี่ยนะครับ ใบหน้าหลวงปู่ตรงใบหูขวานะครับ จะมีขีดสามเส้นนะนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นบล็อกสองนะครับ มีแค่ขีดสามเส้นอย่างเดียวนะ ดอไม่ขีดนะครับ และที่ไหล่นะครับ ที่บ่าเหรียญนะครับ จะมีรอยปิ้นนะครับ ปิ้นขึ้นมานะครับ อันนี้คือบล็อกสองเลยนะครับ ปัจจุบันบล็อกนี้ยังไม่มีของเลียนแบบนะครับ ใครมีสามารถส่งมาขายได้นะครับ ยินดีรับเช่าครับ